นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วิสาขบูชาศรัทธาเทิด ธรรมก่อเกิดสร้างสุขทุกสถาน ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน สามเหตุการณ์เพ็ญเดือนหกยกศรัทธา วันเพ็ญเดือนหกพระศกสาธุการ เป็นวันที่เหล่าสมณะศากยบุตร อุบาสก อุบาสิกา ศากยบุตร พุทธชิโนรส ต่างนอบน้อมสาธุการ ที่พระพุทธองค์ได้ทรงเอาชนะต่อหมู่มาร กิเลสมารทั้งหลาย พระองค์คือผู้รู้แจ้ง รู้จริง รู้จบ ครบไตรลักษณ์ สิ้นความกำหนัด กำจัดร้ายกาจ ฉลาดไม่ลุ่มหลง มั่นคงในศีล สมาธิ ปัญญา มั่นคงไม่โกรธ ผูกโกรธไม่เป็น เว้นได้ไม่ลบหลู่ อยู่อย่างอ่อนน้อม พร้อมไม่อิจฉา ไม่บ้าตระหนี่ ดีไม่ถือตัว ทรงรู้หลักอริยสัจสี่คือ รู้ตัวปัญหา รู้แดนเกิดของปัญหา รู้การดับไปแห่งปัญหา รู้แนวทางการแก้ปัญหา พวกเราชาวพุทธจะสืบสาน รักษา ต่อยอด ดังต่อไปนี้ 1. ทุกข์ คือสภาพที่ทนได้ยาก เข้าใจคนจะได้บริวาร เข้าใจงานจะได้ผลสัมฤทธิ์ เข้าใจชีวิตแสดงว่าเข้าใจธรรม ชีวิตของคนเราไม่ว่าจะยากดีมีจน สุดท้ายจะมีคนสี่คนนี้ที่พาเราไป สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป สี่คนหามได้แก่ธาตุทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ สามคนแห่ได้แก่ไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หนึ่งคนนั่งแคร่คือจิตหรือใจ สองคนพาไปได้แก่ยายบุญกับนายบาป ตอนมีชีวิตอยู่อย่าได้ประมาท อย่าขาดสติเป็นอันขาด 2. สมุทัย เหตุทำให้เกิดทุกข์ ต้นต่อท่อน้ำเลี้ยงที่ทำให้เกิดทุกข์ ชื่อว่านางตัณหา นำพาให้เกิดลูกเกิดหลาน ชื่อว่านายทยานอยาก ด่านที่ผ่านได้ยากที่สุด ไม่ใช่ด่านตม.แต่มันคือด่านโลภะ ด่านโทสะ ด่านโมหะ สูงที่สุดไม่ใช่ท้องฟ้า แต่มันคือความทะเยอทะยาน ต่ำที่สุดไม่ใช่นรกอเวจี แต่มันคืออกตัญญูเนรคุณ หนักที่สุดไม่ใช่ภูเขา แต่มันคือการแบกรับอัตตาตัวตน เบาที่สุดไม่ใช่ขนนก แต่มันคืออุเบกขาการปล่อยวาง ยาวที่สุดไม่ใช่ฟากฟ้า แต่มันคือสังสารวัฏการเวียนว่ายตายเกิด สั้นที่สุดไม่ใช่ขนไร แต่มันคือลมหายใจในชีวิต 3. นิโรธ คือความดับทุกข์ ดับวิตก ดับวิจารดับความฟุ้งซ่าน รู้การเกิดดับ ยอมรับแตกสลาย วุ่นวายน่ากลัว มืดมัวเป็นโทษ โปรดจงเบื่อหน่าย ตะกายไปให้พ้น หาหนทางไป วางใจเป็นกลาง รู้ทางพระนิพพาน สละ สลัด ปล่อยวาง ว่างไม่ผูกพัน จะตัดภพ ตัดชาติ จะตัดเวร ตัดกรรม จะตัดรัก ตัดหลง จะจบลงที่ตัดใจ จบที่เรา อย่าจบที่เขา จบที่เราเบาที่สุด 4. มรรค คือแนวทางปฏิบัติที่นำไปสู่มรรคผลนิพพาน คือเรียนรู้กระบวนการการทำงานของจิต นำไปสู่ความดับทุกข์ มรรคผลนิพพาน ไม่ได้อันตรธานไปตามยุคกาลสมัย มองโลก มองเรา โลกเปลี่ยน เราต้องปรับ รับทันโลก ทันโลก ทันสมัย ทันคน ทันโลก คือรู้ความเป็นไปของโลกทั้งสองฝ่าย ทั้งได้และเสีย ทุกๆวินาที โลกนี้เปลี่ยนไป อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทันสมัย คือไม่หลงของเก่า ไม่เมาของใหม่ เป็นคนมีวิสัยทัศน์ มองกว้าง คิดไกล ใฝ่สูง มุ่งประโยชน์เกื้อกูล ทันคน คือรู้เท่าเอาไว้กัน รู้ทันเอาไว้แก้ รู้แล้วคิด พิชิตศัตรู รู้แล้วเงียบ ได้เปรียบศัตรู รู้แล้วปฏิบัติ ขจัดศัตรู ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ วันเพ็ญเดือนหกพระศกสาธุการ ต้นไม้ให้ความร่มเย็นทางกาย ต้นพระธรรมให้ความร่มเย็นทางใจ วันวิสาขบูชาที่จะถึงนี้ พวกเราชาวพุทธมาร่วมมือร่วมใจกัน ปลูกต้นไม้แห่งความดี ปลูกต้นพุทโธให้เต็มหัวใจ ปลูกต้นอภัยให้ทุกเวลา ปลูกต้นศรัทธาให้ตลอดกาล ปลูกต้นทานให้บานไปทั่วถิ่น ปลูกต้นศีลให้สัพพชีวา ปลูกต้นภาวนาให้สัพพชีวิต ปลูกต้นจิตให้มีแต่เมตตา ขอเชิญทุกท่านปลูกไว้เถิดหนา ทั่วทั้งโลกาจะได้สงบร่มเย็น สุขในโลกนี้ ดีในโลกหน้า อย่างแน่นอนค่ะ
हे भगवान तथागत गौतम बुद्धं शरणं गच्छामि। कर दो मेरा दूर देशतम धम्मं शरणं गच्छामि।